สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมายำหน่อไม้ส้มพี่น้องอัน ยามนี้ยามฝนพี่น้องมันสับบ่ทันพี่น้องมันกินบ่ทันมันอันหน่อใดหน่อใหญ่หน่อยาวยายรัตมัดหมี่ก็สิเอามาเฮ็ด หน่อไม้ส้มไว้พี่น้อง ถ้ากินโดนพี่น้องบ่ยายรัตอยากสับออกเรื่อยๆพี่น้อง มันก็สับไปเรื่อยแกงไปเรื่อยกินไปเรื่อยแหละพี่น้องผู้ใดพี่น้องมายามก็สับให้ไปเรื่อยพี่น้อง มันช่วงนี้มันฝนตกดูมันก็เลยสับบ่ทันพี่น้องยายรัตมัดหมี่ก็เลยเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้แหน่เฮ็ดอันเผาไว้แหน่เผาถ้าเคี่ยนไว้ถ้าสุบแหน่ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเฮ็ดไว้ ตามสถานการณ์ไปล่ะพี่น้องให้ได้เพื่อกินโดนพี่น้อง มาพี่น้องยำหน่อไม้ส้มนำกันพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ก็ยำหน่อไม้ส้มไปนำก็มัดหมี่ไปพร้อมจั่งซี้ล่ะพี่น้องมื้อใดว่างก็มัดหมี่ไปนำมื้อใดมีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไปพี่น้องตามประสาชาวไร่ชาวนาล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้ สีใดลายใดก็สั่งมาได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อยายรัตมัดหมี่ก็ มัดหมี่ไปนำเฮ็ดเวียกไปนำจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าก็มีผู้เฮ็ดซอยหลายอยู่พี่น้องหมู่อยู่ในบ้านเพิ่นก็สมาชิกกลุ่มเดียวกันเพิ่นก็เฮ็ดคือกันพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเวียกไปนำมัดหมี่ไปนำคือกันล่ะพี่น้อง สั่งมาโลดเพื่ออยากได้สีใดลายใดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องโอนทุกมื้อส่งทุกมื้อคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดซอยกันไปล่ะพี่น้อง ผู้ใดมีเวียกเฮ็ดก็ไปเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดเวียกแล้วๆมื้อใดว่างก็มัดหมี่ไปนำเฮ็ดเวียกไปพร้อมจั่งซั้นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ มัดแล้วๆก็สิเห็นอันนี้ก็เลยเห็นหน่อไม้ยาวก็เลยเอามายำพี่น้องยำเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ ยำหน่อไม้ส้มไว้แล้วๆยายรัตมัดหมี่ก็สิไปค้นหมี่มัดต่อไปคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดงานเฮ็ดผสมประสานไปล่ะพี่น้อง มีเวียกเฮ็ดก็เฮ็ดไปมีบ่มีเวียกเฮ็ดก็มัดหมี่ไปพี่น้องเฮ็ดงานผสมประสานพี่น้อง มื้อนี้ก็สิยำให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ยำให้เบิ่งมื้อรุ่นก็สิยำแล้วๆยายรัตก็สิไปแช่ไว้คืนหนึ่งแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วๆก็สิ มื้อรุ่นมายายรัตก็สิ คั้นให้เบิ่งสู่เบิ่งพี่น้องติดตามคลิปตอนต่อไปเด้อพี่น้องยายรัตก็สิคั้นสู่เบิ่งเอาให้ใส่ขวดไว้ให้เบิ่งพี่น้องคลิปมื้ออื่นพี่น้องมื้อนี้ยำมื้ออื่นก็สิคั้นพี่น้องมื้ออื่น บ่ได้แช่โดนพี่น้องมันเป็นหน่อไม้แบบว่ามันบ่ขมแห้งพี่น้องเป็นหน่อไม้หวานพี่น้อง บ่ขมคักพี่น้องก็เลยแช่มื้อเดียวก็สิอ่อนก็สิ แช่พอมันอ่อนพอมันน้ำหึมมันออกจักหน่อยพี่น้อง ก็สิให้ก็สิคั้นใส่เกียร์แล้วก็สิเอายัดใส่ขวดแหละพี่น้องมื้ออื่น โปรดติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิ หาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้องถ่ายนั่นแหน่ถ่ายนี่แหน่ไปล่ะพี่น้อง มื้อนี้ยำมื้ออื่นก็สิคั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ